ก็แบบน้อยใจบ่เว่าใส่ไผดอกค่ะ เอาตาภาษาที่เกิดมาไม่เหมือนใครใคร ร่างเป็นชายใจเป็นหญิงใครรู้ความใน ว่ามันเป็นทุกข์เพียงใด หัวใจแสนทรมานอยากจะ
จะให้ร้องเพลงหมอลำหรือด้นกลอนลำแบบสดๆ พร้อมใส่ลีลาท่าทาง ก็เป็นงานถนัดของหมอลำเสียงดี สนธยา กาฬสินธุ์อยู่แล้วครับ แถมยังพิเศษกว่าใครตรงที่ร้องได้ทั้งเสียงผู้ชายและเสียงผู้หญิง ความเชี่ยวชาญในศิลปะการแสดงหมอลำแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้แม่สนธยา กาฬสินธุ์กลายเป็นอาจารย์สอนวิชาหมอลำให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสอนนักศึกษาหลายคนที่มีฝันอยากเป็นศิลปินหมอลำครับ นอกจากนี้ยังพิเศษเพราะว่ามีคนญี่ปุ่นที่สนใจวัฒนธรรมพื้นถิ่นอีสานมาเรียนโดยตรงกับแม่สนธยาด้วย ยิ่งย้ำเลยครับว่าหมอลำอีสานไปไกลระดับ global แถมสร้างเม็ดเงินให้ศิลปินได้เป็นกอบเป็นกำ อย่างแม่สนธยาเองระยะหลังก็มีงานไม่ขาดครับ จนไม่แปลกที่จะมีอีกหลายคนที่ตัวอยู่ไกล แต่ก็ยังอยากขอให้แม่สนธยาสอนผ่านออนไลน์
การร้องการรำการเอื้อนเสียงการ จังหวะการลูกเล่นลูกชนลูกอะไรใช้สายตาใช้ยังไงเล่นกับท่านผู้ชมยังไงหมดเลยลูกในการแสดงหน้าเวที
สอน ถึงขนาดสอนแต่งเลยไหมฮะแม่แต่งกลอนลำด้วยไหมครับ
ใช่ลูก
กลุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจน แม่น้ำมน จึงไม่มอง
พูดถึงเพลงหมอลำก็อยากให้เจอศิลปินรุ่นใหญ่อีกคนครับ ที่ระยะหลังไปทำธุรกิจขายน้ำปลาร้า อย่างพ่อดาวบ้านดอน คนนี้ทั้งร้องทั้งแต่งหมอลำและก็เพลงลูกทุ่งอีสาน ก็มาเยือนสารพันลั่นทุ่งบางเขนด้วยครับ มาบอกเทคนิคว่าทำเพลงหมอลำกับเพลงลูกทุ่งอีสานยังไงให้ปัง จนคนจำมายาวนาน เตรียมปากการอจดทริคได้บ่าย 3 โมงวันนี้
ไม่ได้ ต้องเป็นแฟน คน มีเงินเขา ขี่รถเป็นรถ